ไม่ต้องสอบ
คือได้ทุนคือนักฟุตบอลเนี่ย
ครับ
เข้าไปต่อที่โรงเรียนปทุมคงคาเลย
ปทุมคาครับ
เราย้อนกลับไปเนี่ยหมอให้เลยว่าหุ่นบังมัดนี่คือว่าเป็นหุ่นนักกีฬามาก
ครับ
เล่นตำแหน่งอะไรครับบัง
ผมเล่นศูนย์หน้าครับยิงทุกแมตช์สมัยเรียนก็ยิงทุกแมตช์
ที่ ดาวซันโวเลยเป็นตัวจริงของโรงเรียนตลอดว่าครับ
ครับ ผม ตัวจริงตลอดครับเข้าไปปทุมคงคาก็เล่นรุ่นอายุสิบสองปีสิบสี่ปีตอนมหนึ่งนะครับเล่นสองรุ่นสิบสองกับสิบสี่
เป็นตัวแทนโรงเรียนแล้วไปแข่งขันผลการแข่งขันเป็นไงฮะ
ได้แชมป์ทุกสังกัดเลยตั้งแต่กรมละกทมฐานอากาศกรุงเทพมหานครช่วงนั้นจะมีสี่รายการครับก็ได้แชมป์สิบสอง
โอ้กรุงเทพ
สิบสี่ทุกทุกลีก
โอ้โห นี่นะฮะ
แล้วก็พอมสองผมก็มาติดโค้กครับ
อืมอ๋อโค้กคัพด้วยรายการโค้กคัพดังมากนะตอนนั้นนะครับ
โค้กครับครับ ครับโค้กครับเป็นรายการใหญ่ก็ได้รองแชมป์นัดชิงแล้วก็แพ้เทพศิรินทร์ยุคนั้นก็มีเต๋าสมชายเข็มกัดมันก็เล่นเทพศิรินทร์
เทพศิรินทร์ใช่ไหมฮะตอนนี้เอาเอาเพื่อ